อยู่นี่ก็มี
ไปสกลก็
หน่อหวายก็มาจากไอ้นั่นสกลนครนะ
วันเสาร์ที่หก วันนี้ ญาติพี่น้องได้มาร่วมรับประทานอาหารปีใหม่ที่สวนสวรรค์แห่งนี้นะครับ มีจำนวนมากเลยครับยี่สิบท่านนะครับ มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มานะครับ มากินปีใหม่กัน ญาติญาติพี่น้องมาร่วม กินปีใหม่ครับแล้วก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มานะครับ นิมนต์พระสงฆ์มา ฉันภัตตาหารเพล ที่สวนสวรรค์แห่งนี้ครับ ก็นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ที่ สวนสวรรค์แห่งนี้ได้ รับโปรดเมตตาจากพระคุณเจ้า สวนสวรรค์แห่งนี้นะครับก็มีชื่อเสียงไปไกลครับผู้คนก็รู้จัก เราเพิ่นก็ได้มา เยี่ยมเยียนก็มากินปีใหม่กันครับ ทางเข้ามาก็สะดวกกับติดกับถนน ดำครับ ถนนดำที่จอดรถจอดลาก็ เรียบร้อยครับจอดรถจอดลาก็มีอยู่ตามใต้ร่มไม้ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นใต้ร่มไม้ครับ อยู่เย็นสบายนะครับ ถ้าผู้ใดจะมาก็เชิญด้วยครับเด้อ มีน้ำประปงประปาเรียบร้อย น้ำประปา เอาน้ำบาดาลครับน้ำบาดาล เรียบร้อย กับข้าวมีเยอะแยะครับ มีต้มปลา มีมีอย่างเดียวซุปมีตำส้มมีไก่ย่าง อืมบ่รู้จักซื้อก็มี อันนี้ยังปอเปียะก็ไม่ยังนะ
ปอเปียะเนี่ย
อืมปอเปียะนี่ โอ้หลายอย่างข้าวสวย รับโปรดเมตตาจากพระคุณเจ้า สวนสวรรค์แห่งนี้นะครับก็มีชื่อเสียงไปไกลครับผู้คนก็รู้จัก เราคนก็ได้มา เยี่ยมเยียนก็มากินปีใหม่กันครับ ทางเข้ามาก็สะดวกกับติดกับถนน ดำครับ ถนนดำที่จอดรถจอดลาก็ เรียบร้อยครับจอดรถจอดลาก็มีอยู่ตามใต้ร่มไม้ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นใต้ร่มไม้ครับ อยู่เย็นสบายนะครับ ถ้าผู้ใดจะมาก็เชิญด้วยครับเด้อ มีน้ำประปงประปาเรียบร้อย น้ำประปา เอาน้ำบาดาล เรียบร้อย กับข้าวมีเยอะแยะ มีต้มปลา มีมีหยังก็ฮู้ซุปมีตำส้มมีไก่ย่าง อืมบ่รู้จักชื่อก็มี อันนี้หยังปอเปี๊ยะคือมันหยังน่ะ
ปอเปี๊ยะเนี่ย
อืมปอเปี๊ยะนี่อืม อืมโอ้หลายอย่างครับข้าวสวย